1 นาทีจริงๆนะ ตอนนี้พี่ไม้จะตันละพี่ไม้จะตันละรอแป๊บรอแป๊บ
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
โอเคครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับพี่ไม้อีกแล้วนะครับผมกับเกมแว่นขยายการจำลองของนาซานั่นเอง วันนี้ พี่ไม้ก็จะพาทุกคนมาลองดูนะ ก็จะมีในเรื่องของกล่องสุ่มนั่นเอง แต่พี่ไม้จะไม่เล่นหรอก เอ๊ะกูจะพาทุกคนมาบักเกม <laughs> ไปเว้ยไปเว้ย
โดน
อุ้ยเฮียนี่โดนเผาจนดำเลยว่ะมาดูดิ เป็นไงน่าจะร้อนจัดกูดูแววแล้วไม่ขยายร้อนจัด <laughs> ชื่อก็บ่งบอกนะแบ็คนี่แบ็คจริงเหรอวะ
เอ๊ะไอ้แบ็คหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ต้องชาวลายทั้งเป็นฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดน
ฟาร์มเงินอ่ะฟาร์มเงินอ่ะให้ถึง
แล้วก็มาทางด้านนี้ อะชืบ
เทรดดิเทรดได้ปะ
เสียชื่อเกมใหม่หมดไอชิบหาย เฮ้ยเพื่อนทำไรอ่ะ เพื่อนทำไรอ่ะข้างล่างอ่ะเอ้ย เห็นกูเปล่า เผาไปเผาไป
มึงเทรดมึงได้ปะวะ
กูเทรดแล้วมึงไม่รับอ่ะ
เทรดให้ ไม่มันไม่ขึ้นเว้ย
มันไม่ขึ้นมันทำมาหลอกๆเฉยๆว่าเทรดได้ทำให้มันดูเหมือนระบบเยอะเฉย เฮ้ยทำไรอ่ะข้างล่างอ่ะ <laughs> ดูเด็กกูเท่เปล่าเพื่อน กูเท่เปล่า แล้วกูจะไปต่อกู
กี่ไม้เลยแฟน
ไม่รอพวกมึงหรอก ถึงด่านสโนว์แล้ว ตามปกคลิปเลยนะทุกคนเคลียร์ด่านใน1 นาที1 นาทีจริงๆนะ ตอนนี้พี่ไม้จะตันละพี่ไม้จะตันละรอแป๊บรอแป๊บ โอ้ยเหี้ยบองกระบองเพชรทิ่มตูดไอ้แจ๊ดเอ้ยมีหนามเยอะเหลือเกิน โอเค ตอนนี้พี่ไม้ก็ถึงด่านหิมะแล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างหนาวนะแต่ว่าพี่ไม้จะไม่หนาวเท่าไหร่เพราะว่าพี่ไม้จะมาแค่แป๊บเดียวนะ แล้วก็มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ยติดโอเคมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ชึบ เฮ้ยเดี๋ยวจะตกจะตกจะตกเฮ้ยชึบ30 ล้านเลยอ่ะพี่ คลิปนี้รู้สึกว่าจะสั้นเป็นหน่อยนะแต่ว่าเป็นแบบที่แบบว่า รวบรัดรวบรัด ถ้าคุณผู้ชมเห็นยูทูบเบอร์คนไหนที่บอกว่า ผมเล่นจบภายใน1ชั่วโมงแล้วคุณผู้ชมล่ะเล่นจบภายในกี่ชั่วโมงพี่ไม้บอกเลยของกู1นาที <laughs> เล่นจบใน1นาที โอเคตอนนี้พี่ไม้อยู่ด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเค ถ้าชอบก็กดติดตามให้พี่ไม้ด้วยละกันโอเคถ้างั้นคลิปนี้ขอไปก่อนละกันโอเคครับ